โหลโหลโหลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ยามาตั้ม Channel ครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม SnowRunner กันอีกแล้วนะครับผมพบกับซีรีส์โคตรออฟโรดนะครับมากับรถที่แบบว่าโอ้โห จะเรียกว่ารถอะไรดีอ่ะมันคือรถที่มีแปดล้อนะครับแล้วก็ ล้อเนี่ยใหญ่มากนะครับผมมันเหมือนรถหัวลากนะครับเหมือนรถสิบล้อเหมือนรถบรรทุกนะทุกคนแต่ว่า ได้ทำการอัปเกรดนะครับผมโช้คแล้วก็ช่วงล่างนะครับผมให้มีขนาดใหญ่แล้วมันดูแบบว่าสูงขึ้นนะครับผมดูว่า โอ้มีแปดล้อนะครับแล้วก็เป็นระบบขับเคลื่อนแบบ all wheel drive นะครับก็คือแบบว่าแปดล้อเนี่ยหมุนหมุนพร้อมกันเลยนะฮะโอ้โหสุดยอดมากเลยนะฮะเดี๋ยวเราเอาเข้าร้านแต่งสักนิดนึงนะครับผม รู้สึกว่ารถเดิมๆมันจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับเพราะว่าผมลองเอาเอาไปขับดูแล้วรู้สึกไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับผมต้องเอามาแต่งนิดนึงนะฮะเดี๋ยวเราไปกันที่ customize นะครับผมเปลี่ยนเครื่องยนต์จากเครื่องยนต์ดีเซลธรรมดาให้เป็น ไอ เอ็กซ์ Experimental นะครับผมโอ้โหสุดยอดถึงเครื่องยนต์นะฮะแล้วก็เกียร์ด้วยครับผมแล้วก็ยางเดิมรู้สึกว่าจะไม่ค่อยเกาะถนนเท่าไหร่นะเดี๋ยวเราจะใส่เป็นยางโซ่นะครับนี่ยางโซ่แบบนี้ รับรองว่าเกาะถนนกว่าเดิมแน่นอนนะครับผมรถเดิมๆว่าโหดแล้วนะครับพอเอามาแต่งแบบนี้ยิ่งโหดกว่าเดิมอีกนะครับผม รถเรานี่ก็เป็นลายแบบว่าลายทหารนะทุกคนดูดูดูยางดูยาง ยางออฟโรดต้องมีโซ่ด้วยโอ้โห บอกเลยว่าโหดมากนะครับผม ไปเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไป ขับรถเล่นนะครับลุยโคลนนะดูซิว่ารถเราจะเป็นยังไงนะเวลาเจอโคลนนะ วิตรงนี้นี่บอกเลยว่าถ้าเอารถธรรมดามานี่ติดนะครับผม ไปไม่ได้นะฮะ แต่คันนี้บอกว่าไปได้สบายมากครับผมไม่ว่าโคลนจะหนาขนาดไหนนะโอ้โห สุดยอดไปเลยนะดู ชอบว่ะชอบล้อแบบใส่โซ่ว่ะมันดูแบบมันดูแบบโหดดีอะทุกคน ดูว่าปั่นโคลนกระจายหมดเลยครับผม ตรงนี้นี่รถธรรมดามาไม่ได้นะครับ ต้องเอาแบบว่ารถที่มี ยางออฟโรดนะแล้วก็ ต้องขับเคลื่อน all wheel drive เท่านั้นนะครับถึงจะมาได้นะ อันนี้บอกไปสบายมากนะ ชิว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  ชิวชิวสิวสิวๆเลยนะครับเดี๋ยวขอดูแผนที่แป๊บหนึ่งนะเราจะขับไปไหนวะเนี่ยเดี๋ยวเราขับตามทางไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับแมปนี้ผมก็เพิ่งเคยมานะฮะ เพิ่งเคยมาเป็นครั้งแรกนะครับไม่รู้ว่ามันจะมีทางโหดๆให้เราแบบว่าไปลองกันหรือเปล่านะครับ มีทางแยกไหม ทางแยกนู่นไปอะไรก็ไม่รู้นะครับผม ตรงนี้ล่ะ ตรงนี้ก็มีทางแยกนะครับรู้สึกว่าจะไปไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> พูดตรงๆเลยคือไม่รู้นะครับผมเพราะว่าเพิ่งเคยมาครั้งแรกนะครับไปเดี๋ยวเราเอารถไปขับเล่นไปเรื่อยๆนะครับผม ดูซิว่าเป็นยังไงนะ ดูว่าดูทางดิโอ้โหขี้โคลนแบบว่า หนาเตอะนะครับผมแต่ว่าเราก็ยังสามารถไปได้สบายๆนะครับ นี่ทุกคนข้างหน้าเรา โอ้ข้างหน้าเรานี่แบบว่า โคลน โคลนไม่พอมีน้ำด้วยนะครับ เป็นไงครับไปได้หรือเปล่าครับ ผมว่าชิวๆอ่ะทุกคน <laughs> คือสภาพรถนี่มันเหมือนแบบว่าไปได้ทุกทางอยู่แล้วนะครับผม ผมว่าลุยน้ำได้ว่ะคันเนี้ย สบายๆเลยทุกคน ดูฮะ แปดล้อที่ดูดิ แปดล้อนี่ไม่ใช่ขี้ๆนะทุกคน แปดล้อแบบแปดล้อใหญ่อะทุกคนนะ ล้อแบบใหญ่มากนะครับทุกคน ไปฮะ มันก็ไปของมันได้เรื่อยๆนะทุกคนนะ ไปแบบ ชิวๆอ่ะ เออ ไปแบบชิวๆเลยนะครับผม ไม่มีติดขัดอะไรนะ ไปได้เรื่อยๆ ไปครับผม ยาวไป ยาวไป แม้จะเจออุปสรรค มากน้อยเพียงใดนะครับ เราก็ยังฝ่าฟันมันไปได้นะครับผม เพราะว่าเราคือ ซูเปอร์ super truck รถแปดล้อ อภิมหาสุดโหดนะฮะ ไม่รู้จะตั้งชื่อว่าอะไรวะ เออ เออ ขอคนละหนึ่งชื่อดิทุกคน ผมไม่รู้ว่าจะตั้งชื่อเจ้ารถคันนี้ว่าอะไรดีนะครับ ขอคนละหนึ่งชื่อแล้วกันนะครับผม ตรงนี้มีทางแยกนะครับผม ไม่รู้ว่ามันแยกไปไหนนะฮะ เขาบอกว่าขวาร้ายซ้ายดีนะ ผมเลี้ยวซ้ายแล้วกันนะครับผม <laughs> เลี้ยวซ้ายไปดูสินะครับผม ดูดิ ทางโหดขนาดนี้ไปได้สบายๆ โอ้โห ชิวๆนะครับ ชิวๆ ข้างหน้ามีน้ำหรือเปล่า เฮ้ย เหมือนข้างหน้ามันทางตันนะทุกคน เอาแล้วทุกคนครับ ลุยน้ำ ลุยน้ำแล้วทุกคน รู้สึกว่ารถเริ่มหนืดนะครับ เจอแบบซุปเปอร์โคลนเลยนะตรงนี้ โคลนแบบว่าหนามากนะครับผม เกือบมิดล้อแล้วอะ ดูดิฮะ เกือบมิดล้อแล้วทุกคน แต่ก็ยังไปได้นะ อ่า ชิวๆไปครับ ชิวๆ คันนี้นี่เหมาะมากเลย เหมาะกับการเอามาวิ่งทางออฟโรดแบบนี้นะ แล้วก็ขนส่งพวกไม้ต่างๆนะครับผม ดูดิครับ ลัดป่าลัดเขาไปได้แบบ โอ้โห สบายๆ ชิวๆ ผมว่าทางมันยังไม่โหดพอทุกคน มันมีแต่ขี้โคลนนะ แต่ว่ายังไม่มีแบบลุยน้ำลึกอะไรอย่างเงี้ยนะ ผมว่าเดี๋ยวเปลี่ยนแมปดีกว่า เปลี่ยนแมปแล้วเอาไปลุยน้ำลึกผมว่าน่าจะมันกว่านะครับ ตอนนี้ก็วิ่งแบบชิวๆไปนะครับผม วิ่งสำรวจทางนะฮะ ดูซิว่าข้างหน้ามันมีอะไรนะ ข้างหน้ามันก็มีเสา เฮ้ย มีน้ำให้ลุยด้วยว่ะ อยากรู้เหมือนกันว่าลงน้ำตรงนี้มันจะลึกหรือเปล่านะ ถ้าลงน้ำลึกแล้วเครื่องเรามันจะไหวหรือเปล่านะครับ เออ ต้องลอง ต้องลอง มันต้องลองดูครับ อยู่ที่เรียนรู้ครับ อยู่ที่เราจะทำการทดลองนะฮะ อ้าว เฮ้ย น้ำมันลึกว่ะ เฮ้ย แต่ไม่ เฮ้ย ยัง ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ ยังหมุนอยู่ ยังหมุนอยู่ แต่ว่าไปต่อไม่ได้นะทุกคน รู้สึกว่าน้ำตรงนี้มันเหมือนจะลึกไปนะทุกคนนะ แต่ว่ารถมันยังขยับอยู่นะ เอาทำไปเล่นไป รถมันขยับได้นะทุกคนเห็น มัน มันกำลังขยับอยู่นะครับ แต่ว่ามันขยับช้านะฮะ แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนน้ำจะลึกลงเรื่อยๆ <laughs> เดี๋ยว เรียบร้อย จมน้ำ <laughs> ต่อให้รถจะโคตรโหดขนาดไหนนะครับผม แต่ถ้ารถจมน้ำแล้วก็จบเหมือนกันนะครับ นู่น ตรงนู้นมีรถจมน้ำอยู่คันหนึ่งนะทุกคน เรียบร้อย ไปเปลี่ยน map ดีกว่า มาครับ ตอนนี้เราก็เปลี่ยน map มาอีก map หนึ่งนะครับผม รู้สึกว่า map นี้มันจะมีทาง ทางให้ลุยนะ เหมือน เหมือนแบบลุยน้ำแหละทุกคน แต่ว่าน้ำมันไม่ได้ลึกอะไรมากมายนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะลองดูนะครับว่ารถเรามันจะไปได้หรือเปล่า โอ้ย โอ้ย ชนต้นไม้ปะโถ ไปครับ ไปครับ ไปไปไปลุยสักนิดนึงนะครับ อภิมหาโคตรออฟโรดนะครับผม เป็นรถที่ออฟโรดมากนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการลุยน้ำนะทุกคน ลุยน้ำแบบว่าขึ้นทวนน้ำไปเรื่อยๆนะครับ ดูซิว่ารถเราจะไปได้หรือเปล่านะครับผม ดูจากสถานการณ์แล้วก็คิดว่าน่าจะไปได้นะครับ ไปครับ ชิวๆ ชิวๆ ขับซิ่งๆเลยนะครับจังหวะนี้ โอเคครับ เลี้ยวขวาครับยาวๆ ช่วงแวบ อ้าว ติดอะไร ปั๊บ ไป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  นี่ทุกคน มันต้องมาลุยแบบนี้ โอ้โห เป็นไงครับ บอกเลยรถปกตินี่มาไม่ได้แน่นอนครับ วิ่งทวนน้ำแบบนี้ไม่ได้แน่นอนนะ แต่ว่าเรามาได้ครับ เพราะว่ารถเรานี่ล้อใหญ่มาก แล้วก็ยกสูงด้วยนะครับ โช้คนี่มีสอง สี่ หก แปด แปดอันนะครับผม สี่คู่ครับ บวกกับเต็ดนะครับผม ขับเคลื่อนแบบแปดล้อพร้อมกันนะฮะ วิ่งกันแบบชิวๆไปเลยนะ นี่ วิ่งกันทวนน้ำไปเลยนะครับทุกคน อันนี้เป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งนะฮะ รถก็จะโยกๆหน่อยนะครับผม <laughs> ข้างในนี่มีวิทยุด้วยนะครับ เผื่อวอเรียกเพื่อนมาช่วยนะครับผม รถติดรถจมน้ำอะไรก็ว่ากันไปนะฮะ โอ้ สุดยอด รถคันนี้เนี่ยมีชื่อว่า ไอ เอ็กซ์ ห้าศูนย์ศูนย์ เอ็ม นะครับผม ห้า เอ้ย ไม่ใช่ ไอ เอ็กซ์ ห้าศูนย์ศูนย์สอง เอ็ม นะครับผม นี่คือชื่อรถนะฮะ ไม่รู้ว่าเป็นชื่อจริงของรถเลยหรือเปล่านะครับ หรือว่าชื่อเป็นชื่อมอดหรือเปล่า ไม่รู้ผมก็ไม่แน่ใจนะ นี่ลุยน้ำครับผม ดูฮะ โอ้โห โคตรโหด มันมาได้อะทุกคนคิดดูดิ สุดยอดในความโหดครับ อลังการมาก ไปครับ วิ่งทวนน้ำไปได้เรื่อยๆนะ โอ้โห นี่มันรถหรือเรือ ขับเป็นเรือเลยนะทุกคน โคตรออฟโรดครับผม เฮ้ย เฮ้ย ตรงนี้เหมือนติด ตรงนี้เหมือนติด เหมือนติดก้อนหินนะครับผม ฟรีทิ้งเลยนะ ไปครับ ยิงยาวไปเรื่อยๆฮะ โอ้โห รถสูงขนาดนี้เวลาขึ้นรถนี่คงจะลำบากน่าดูนะครับผม สังเกตว่ามันจะมีบันไดอยู่ข้างๆเห็นไหม เออ น่า น่า น่าจะปีนบันไดขึ้นตรงนี้นะครับ ไปครับผม ยิงยาวไปครับ ลุยน้ำ ลุยน้ำ นี่มันต้องวิ่งทางแบบนี้ครับผม ถึงจะเหมาะกับรถเรานะ จะเรียกว่ารถดีไหมเนี่ย <laughs> อภิมหารถนะครับผม ไปครับยิงยาวไป วิ่งกันชิวๆ เดี๋ยวผมขอเปิดแผนที่ดูหน่อยนะ เราจะวิ่งไปไหนวะเนี่ย ผมว่าเรามาวิ่งไปสุดทางน้ำดีกว่าไหมทุกคน เออ มาดูซิว่ารถเรามันจะไปได้ถึงไหนนะครับ ทางน้ำนี่จะลึกขนาดไหนนะครับผม ต้องลองดูนะฮะ ไปครับ ยิงยาวไป ยิงยาวไป ข้างหน้ามีบ้านคนด้วยว่ะ จะบอกว่า ถ้ามีบ้านคนอยู่ตรงนี้นี่ เวลากลับบ้านนี่คงจะแบบ <laughs> คงจะแบบ ยากลำบากน่าดูเนี่ย ต้องใช้รถออฟโรดเท่านั้นนะ ใครจะอยู่พื้นที่แถวเนี้ย เพราะว่าการเดินทางดูทางซะก่อน มันไม่ได้มีลูกลงลูกรังอะไรเลยนะทุกคน มันมีแต่ขี้โคลนนะทุกคนนะ ข้างหน้ามีรถเสียวะทุกคนนะ ใครเอารถมาคว่ำแถวนี้วะเนี่ย หงายท้องนะผม อยู่ด้านหน้าเรานี่เองนะ สงสัยจะมี จะมีอะไรนะ ลางสังหรณ์เนี่ยครับ ข้างหน้ามันจะลึกหรือเปล่า มีรถมาคว่ำตรงนี้เนี่ย เฮ้ย รถเราเหมือนไปไม่ได้แล้วว่ะ เฮ้ย เฮ้ย เหมือนไปไม่ได้วะทุกคน เฮ้ย มันติดอะไรวะ ติดก้อนหินหรือเปล่า ไปครับ เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย เมื่อกี้ยังบอกอยู่เลยว่าไปได้สบายๆ ตอนนี้เริ่ม เริ่มโหดนะครับผม ทางเริ่มโหดมากขึ้นนะ เริ่มมีโคลนหนืดนะ โคลนดูดนะครับผม ดูดล้อเราแบบว่าไม่ให้หมุนเลยนะทุกคน ไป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  ต้องใช้เกียร์หนึ่งพิเศษเปล่า ถึงจะไหว ไปครับ ยาวไป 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 เฮ้ย ติดแล้วอะ ไปไม่ได้ว่ะทุกคน ต้องพยายามเลี้ยวไปบ่อย ให้ล้อมันเกาะ โอเค ได้อยู่ ไปครับ รู้สึกว่าตรงเมื่อกี้มันจะดูด ดูดล้อมากเลยนะครับผม ล้อนี่ไม่ค่อยหมุนเลยนะ ไปเว้ย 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 ตรงนี้ยังไงครับ ยังไงครับ อุปสรรคมีไว้ให้เราฝ่าฟัน เราจะต้องฝ่าฟันมันไปให้ได้ เอาเรื่องว่ะ มันก็ยังไปได้อยู่นะทุกคน มันทำท่าเหมือนติดเหมือนจะวิ่งไม่ได้ แต่มันก็ไปของมันได้ ดูครับ โอ้โห ชิวๆ ชิวๆ คนดูอาจจะงงแล้ว ทางดีๆมีพี่อั๋นทำไมไม่ไป <laughs> เออ ถ้าทางดีๆมีแล้วไปทำไมล่ะ นี่มันเกมออฟโรด มันต้องวิ่งแบบออฟโรดนะ มันต้องวิ่งแบบเปิดทางใหม่อะไรอย่างงี้นะครับผม วิ่งลุยคงลุยโคลนนะทุกคน ไปครับ เราก็วิ่งไปให้สุดแบบเลยนะ ดูซิว่าข้างบนมันจะมีอะไรนะ เฮ้ย มันก็ไปของมันได้วะ เฮ้ย แต่ตรงนี้แบบโหดมากอะ แบบโคลนมันดูดล้อมากเลยทุกคน เหมือนล้อมันไม่หมุนน่ะ ดูฮะ ผมอาจจะต้อง เหลือบๆซ้ายนิดนึงนะครับผม ให้มันเกาะถนนบ้าง เกาะหิน เกาะดินบ้างนะครับผม ไปไปไปรู้สึกว่าวิ่งกลางน้ำนี่คืออุปสรรคค่อนข้างเยอะนะฮะ ไปครับยิงยาวครับยิงยาว เราจะไปให้สุดเลยดูซิว่า ตาน้ำเป็นยังไงนะครับผม ตอนนี้ยังไปไม่สุดทางนะ ก็ยังมีทางไปอยู่เรื่อยๆนะครับผม ไปครับวิ่งลุยน้ำไปเรื่อยๆครับผม ยิงยาวไป วิ่งกันแบบชิวๆครับวันนี้ นี่เป็นทางออฟโรดที่ผมคิดว่าน่าจะออฟโรดที่สุดละ วิ่งยากที่สุดละทุกคน เพราะว่ารถออฟโรดธรรมดาเนี่ยมาไม่ได้แน่นอนครับผม แค่จะข้ามน้ำก็ลำบากแล้วทุกคน แต่คันนี้มันลุยมาได้อะ โอ้โหถือว่า เป็นรถที่โคตรโหดนะครับผม สร้างมาเพื่อวิ่งทางแบบนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ ไปครับไปมันก็ไปของมันได้ครับดูว่า ตรงนี้เริ่มหนืดว่ะทุกคน เริ่มหนืดเริ่มหนืด ไปไปไปยาวไป อยากรู้เหมือนกันว่าสุดทางน้ำมันจะมีอะไรนะทุกคน อันนี้ผมอยากรู้ส่วนตัวเลยนะครับ อยากรู้ว่าน้ำข้างหน้ามันลึกหรือเปล่า ไปไปไป ยาวไปครับยาวไป โอ้สุดๆจ้ะคันนี้ แน่นอนจริงๆครับทุกคน เอาไว้ไปวิ่งช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะทุกคนนะ ไปได้สบายเลย ไปได้แบบชิวๆเลยนะ มาครับขึ้น ขึ้นบกนิดนึง อ่า ไปชิวๆไปโอ้ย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 รถเด้งรถเด้งรถเด้ง โช้คไม่มีนิ่มเลยนะครับรถคันนี้ โช้คแข็งมาก มีทั้งโช้คทั้งแหนบครับ ไปครับลุยกัน โอ้โหโอ้โหดูทาง ทางมันเหมาะกับรถเรามากเลยว่ะ ไปได้ชิวๆเนี่ย ยังมีครับยังมีทางไปต่อเรื่อยๆครับทุกคน เราก็วิ่งไปต่อเรื่อยๆได้นะ ยาวไปยาวไป สุดยอดครับเหมาะกับซีรีส์โคตรออฟโรดเลยครับผมเพราะรถคันนี้มันโคตรโคตรออฟโรดนะไม่รู้จะบอกว่าโคตรยังไงดี <laughs> คันนี้เป็นรถ mod นะครับผม เป็นรถ mod ชื่อว่า ไอ เอ็กซ์ ห้าศูนย์ศูนย์สอง เอ็ม นะครับ ใครอยากเล่นก็ไป search ใน mod browser นะครับของตัวเกมได้เลยนะครับ SnowRunner เนี่ยเขาทำ mod มาค่อนข้างโหลดง่ายนะครับผมคือโหลดจากในตัวเกมเลยนะครับไม่ต้องไปลงเว็บไซต์เว็บนอกอะไรเงี้ยไม่ต้องลงนะ สบายๆชิวๆนะเอ้ยรู้สึกว่าเหมือนจะเราจะมาสุดทางแล้วป่ะทุกคน ข้างหน้าผมเห็นเหมือนจะมี มีแม่น้ำแล้วอ่ะมีแบบ เหมือนเหมือนสุดทางอ่ะทุกคนนะ เราก็มากันเรื่อยๆเนาะ จนจะสุดทางแล้วทุกคน มาแล้วครับ สุดทางแล้ว ไม่มีอะไรแล้วทุกคน ผมออกขวาดีกว่า ออกขวาไปวิ่งโคลนดีกว่าทุกคนนะ ดูซิว่าโคลนตรงนี้แจ่มไหม เฉยๆอะทุกคน นะ ดูจากโคลนแล้วเนี่ย ดูจาก <laughs> ไม่ใช่ดูจากโคลนดิ ดูจากล้อเราแล้วเนี่ย โคลนพวกนี้คือแบบทำอะไรล้อเราไม่ได้เนี่ย <laughs> ดู ทางจะโหดขนาดไหน รถเราก็ไปได้สบายครับผมดูฮะ มันไปแบบ น่าจะเฉยอะ <laughs> เฮ้ย ตรงนี้ล้อฟรีทิ้งว่ะทุกคน ไปไปต่อไปต่อไปต่อ อืม ยังโหดยังโหด อยากมีสักคันมาทุกคนนะ เอาไว้วิ่งเข้าป่ายาง <laughs> ทาง ทางป่ายางมาแล้วฝนตกแล้วมันถนนลื่นนะครับผม มันขี้โคลนเยอะนะ เออ เอาไว้ เอาไว้เข้าไปดูสวนยางนะครับ ผมว่า ผมว่าค่า ค่าน้ำมันน่าจะแพงน่าดูอ่ะ เพราะว่ารถมันต้อง ต้อง ต้องใช้แรงเยอะ มันก็คงจะต้องใช้เครื่องที่แรงมากๆนะครับ เครื่องที่แรงมากๆก็ต้องเป็นเครื่องที่แบบซีซีเยอะๆนะ ก็คงจะกินน้ำมันน่าดูนะครับผม ดูฮะ คือแบบ ไปได้สบายๆ ดูชิวๆ มีทั้งหมดแปดเกียร์นะครับผม ตอนนี้เราก็วิ่งเกียร์หนึ่งอย่างเดียว เกียร์หนึ่ง เกียร์สอง เกียร์หนึ่ง เกียร์สองนะครับ เกียร์สามแล้วทุกคน โอ้โห เหมือน เหมือนแบบ เหมือน เหมือนสนามเด็กเล่นน่ะ เออ จะบอกว่าไงดี <laughs> เหมือนมาวิ่งในสนามเด็กเล่นเลยนะครับ ชิวๆเลยนะ ใช้ความเร็วได้สบายๆ เจ๋งมากครับรถคันนี้ ไปยิงยาวไป ผมมาโผล่ที่ไหนแล้ววะเนี่ย ไอ้ตรงนี้คืออะไร ไอ้ตรงนี้คือไอ้ที่เขา เขาไอ้นี้ปะ ใส่ไม้ปะ ผมโหลดอะไรได้บ้างอะ ผมไม่ได้แบบ ไม่ได้ใส่อะไรมาเลยอะ ไม่ได้ใส่อะไรที่มันเกี่ยวกับขนของเลยอะ ขนไม้ขนอะไรเงี้ย ไม่ได้ ไม่ได้ใส่มาเลยนะครับ จริงๆมันมีแต่งกระบงกระบะมันด้วยนะ คันนี้มีกระบะด้วยนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้ใส่มา ผมว่ามันไม่ค่อยเท่เท่าไหร่ เออ เลยไม่ได้ใส่มานะครับ ชิวๆครับบอกเลย ชิวๆสิวๆนี่ผมลัดป่าขึ้นตรงนี้ได้ปะ ไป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  คันนี้ไม่ได้ไปได้ทุกที่นะทุกคน ไอ้ทางออฟโรดทางกว้างๆเนี่ยผมว่าไปได้อยู่แล้ว แต่ทางแบบว่าขึ้นเขาอะไรเงี้ย ทางแคบๆผมว่าน่าจะไปไม่ได้นะครับ เพราะว่ารถเราเนี่ยวงเลี้ยวค่อนข้างกว้างนะครับผม ถ้าแบบเป็นทางยูเทิร์นเยอะๆอะไรเงี้ย คิดว่าน่าจะไปไม่ไหววะทุกคน ล้อมันน่าจะติดต้นไม้ซะก่อนนะครับ ติดต้นไม้ก็ไปไหนต่อไม่ได้นะครับผม นี่วิ่งตรงนี้นี่ โอ้ ชิวๆ ชิวๆ เห็นน้ำนี่ยิ้มเลยเนี่ย เห็นทางออฟโรด ออฟโรดนี่คือยิ้มเลยนะทุกคน สบายสบาย <laughs> บีบแตรหน่อย บีบแตรกดอะไรวะ นี่ กดตัว จี นี่มาบีบแตร เนี่ยทางแบบนี้อาจอาจอาจจะมายากนิดนึงนะ เพราะว่ามันจะทำให้รถคว่ำนะครับผม นั่นพูดยังไม่ทันขาดคำเลยรถคว่ำแล้ว <laughs> สตาร์ท สตาร์ท ไปต่อ ไปต่อ ถ้าไปวิ่งทางเขาเนี่ยผมว่า ผมว่าน่าจะเละนะครับผม เนี่ย แบบเนี้ย <laughs> มันจะคว่ำก่อน มันจะคว่ำซะก่อนนะทุกคนนะ ไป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  เนี่ยติดต้นไม้ครับผม ติดต้นไม้ เอาชิบหายแล้ว <laughs> งานเข้าแล้วทุกคน เรียบร้อย ไปไหนต่อไม่ได้นะครับ รถคว่ำ <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนแมปกันดีกว่าทุกคนครับ มาเดี๋ยวเราเลือกรถก่อนนะครับผม เลือกเป็นเจ้าคันนี้ครับผม ไอ เอ็กซ์ ห้าศูนย์ศูนย์สอง เอ็ม นะครับผม Heavy Duty เนี่ย สุดยอดแน่นอนครับคันนี้นะ ก็คัสตอมไมซ์ก่อน เปลี่ยนเครื่องยนต์นะครับ เปลี่ยนเกียร์นะครับผม แล้วก็เปลี่ยนโช้คใหม่นะครับ แล้วก็ยางมีให้เลือกเยอะมากนะครับผม มีทั้งยางแบบเป็นโซ่นะครับ ยางแบบเนี้ย ยางแบบนี้ก็มีนะครับผม คือแบบ สุดยอดอะทุกคน เอาแบบยางโซ่ดีกว่า ผมว่ายางโซ่มันดูแบบเจ๋งดีนะฮะ แล้วก็อันนี้เป็น fender fender ก็ปรับได้นะครับผม เฟรมรถก็มีให้เลือกแบบหลายอย่างนะทุกคน เนี่ยดูดีเห็นปะ มีทั้งขนอันนั้นขนอันนี้ไปนะครับผม เนี่ยมีกระบะแบบนี้ด้วยนะครับ กระบะยาวๆนะ มีอะไรอีกอะอะไรที่มันน่าสนใจ ผมว่าใส่เป็นกระบะไปแล้วกันนะครับผม ดูเท่ไปอีกแบบดีนะครับ ไปครับผม ออกกระลาดมา นี่ โอ้โห ทางลงมาอยู่ไหนวะเนี่ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน หาทางลงให้เจอก่อน นี่ ทางลงอยู่นี่ ลุยเลย ไป ลงแบบนี้เลยครับทุกคน นี่บอกเลยว่ารถธรรมดาทำไม่ได้นะครับ <laughs> ลงแบบนี้กันเลยทีเดียวนะ โอ้โห แล้วรถผมจะผ่านสองต้น เอ้ต้นไม้สองต้นนี้ไปได้ปะเนี่ย โอ้โห ไปไม่ได้วะทุกคน ทำไงดีวะเนี่ย รถเรามัน อันนี้ว่ะ รถเรามันยาวแล้วก็ใหญ่นะครับผม ต้องออกขวา เอ้ย ออกซ้าย เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว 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 ไปได้ปะเนี่ย ไปได้ปะเนี่ย ไปได้ครับผม ชิวๆไป ดู รู้สึกว่าเหมือนผมใส่ล้อโซ่มาใหญ่กว่าเดิมนิดนึงนะครับผม ตอนแรกเหมือนไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้นะ เหมือนมันใหญ่ขึ้นนะครับ นี่ ดู ทางออฟโรด ออฟโรดนะฮะ เราก็ไปกันแบบนี้เลย ชิวๆ โอ้โห ดู ไปได้แบบสบายๆเลยครับผม จริงๆมีรถออฟโรดให้เล่นเยอะมากกว่านี้อีกนะครับทุกคน เออ ทุกคนอยากดูรถแนวไหนก็ลองลองพิมพ์ไว้นะครับผม ผมจะได้ไปหามาเล่นเนี่ย mod มีเยอะมากทุกคนนะ มีเยอะจนไม่รู้ว่าผมจะเอาอันไหนมาเล่นก่อนเลยนะทุกคน ไหนขอดูทางดิ มันมีทางออกซ้ายออกขวาด้วยว่ะ เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายดีกว่า เลี้ยวซ้ายเหมือนจะมีทางขึ้นเขานะครับ ไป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  มีทางโหดๆ ให้ผมอีกหรือเปล่า เลี้ยวซ้ายไปครับ ตอนนี้เหมือนมีให้ขึ้น ขึ้นเขาตรงนี้ทุกคนคิดว่าผมขึ้นได้ปะ ผมว่าน่าจะได้นะทุกคน ขึ้นไปครับ ไม่รู้ตรงไหนคือทาง เฮ้ย มาถูกเปล่าวะ น่าจะถูกเหรอมั้ง ใช่ ใช่ตรงนี้หรือเปล่า ใช่ตรงนี้หรือเปล่า น่าจะใช่มั้ง <laughs> มา มาถูกหรือเปล่าไม่รู้นะ โอเคเนี่ย เห็นไหมทาง เวลาทางแคบๆเนี่ย มันค่อนข้างเลี้ยวยากนะครับผม ไปไปไป ขึ้นเขาครับ ขึ้นเขา เราลุยโคลนลุยน้ำมาเยอะแล้ว เรามาขึ้นเขาบ้างนะครับผม ไปครับ อื้อหือ ตรงนี้ ตรงนี้มันเลี้ยวยากกว่าทุกคน แต่ว่าไปได้อยู่นะ ไปได้อยู่ แล้วก็ถอยๆ ถอยๆแบบหักวงเลี้ยว นิดนึงนะครับผม ไปฮะ ไปฮะ มันไปของมันได้วะทุกคน สุดยอด เอาติด ติด ติดอะไร ติดอะไร ติดหินครับ ติดหิน ติด double หินนะครับผม <laughs> ไปครับ ไปครับ โอ้ย ตรงนี้เหมือน เหมือนมันไม่เกาะหินนะทุกคน เออ เราต้องหันล้อให้มันเกาะหินด้วยนะครับ ไปครับผม ยาวไป ยาวไปครับพี่น้อง โห ดูทาง ดูทาง ดูทางที่มันให้ผมไปดิ <laughs> โคตรของโคตรออฟโรดนะ แล้วรถเราวงเลี้ยวแบบ แย่มาก วงเลี้ยวมันกว้าง กว้างแบบ กว้างสุดๆอะทุกคนนะ กว้างแบบ กว้างมากนะครับผม ไปไป ยาวไป นี่ขนาดมันเลี้ยว มันเลี้ยวล้อหลังด้วยนะเนี่ย ถ้าเกิดล้อ ล้อหลังไม่เลี้ยวนี่คือวงเลี้ยวมันจะกว้างมากกว่านี้นะครับ ไปไม่ได้นะผม เอาไงรถแรง รถแรงปีนเขาไม่ได้วะ <laughs> เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ปึ๊บปั๊บ ปึ๊บปั๊บ รับโชค ฮึบ ฮึบ เดี๋ยวต้องให้ใช้สลิงเชียว โอ้ ผมว่าผม ผมว่าต้องใช้สลิงช่วยแล้วล่ะมั้ง รู้สึกว่ามันจะขึ้นยากเหลือเกิน แต่ว่าไปได้นะผมว่า อาจจะไปได้นะ แต่ว่าใช้เวลานิดนึงนะครับผม ใช้เวลานิดนึง นิดนึง <laughs> เฮ้ย มันจะไปได้อยู่แล้วอะ ใช้สลิงเหอะ สลิงไม่รู้จะดึงตรงไหนด้วย โอ้โห งานงอก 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 ออกซ้ายแล้วกัน ออกซ้ายมา ได้เปล่า ได้เปล่าครับ ได้เปล่าครับ เหมือนจะได้นะ เหมือนจะได้ เหมือนจะได้ครับ เหมือนจะได้ครับ ได้เว้ย ได้เว้ย โอ้ มันมาของมันได้ โอ้โห แล้วดูทางมันให้เลี้ยว เลี้ยวขึ้นไปอีก โอ้โห เดี๋ยวก่อน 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 ใจเย็น ใจเย็น โอเคใจเย็นนะใจเย็นนะ เราก็ต้องเลี้ยวตรงนี้นะครับ โอ้ย ว่ามันขึ้นเขาไม่ได้มันก็ขึ้นได้อยู่นะทุกคน แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงนะครับ เพราะว่าทางที่ขึ้นเขาเนี่ยมันแคบ <laughs> เอายังไงขึ้นไหวเปล่า ไหวไหมไหวไหม ไหวไหม เหมือนจะไม่ไหวว่ะตรงเนี้ย คือรถเรามันเหมาะกับทางออฟโรดก็จริงนะแต่ว่าปีนเขาผมว่าไม่น่าเหมาะว่ะทุกคน ฮึบ ฮึบ ฮึบแล้วฮึบแล้วฮึบแล้ว อืม สลิงสลิงดึงไหนได้บ้าง โอ้ ไม่รู้จะดึงต้นไหนเลย <laughs> ดูดิ คือ คือเวลาดึงนี่มัน มันมันค่อนข้างใกล้ไปหน่อยว่ะทุกคนนะ ไปไปไป ไม่ได้ว่ะทุกคน ไม่มีที่ให้ดึงสลิงว่ะ น่าจะมาได้แค่นี้แหละทุกคนนะครับ ดูจากทรงแล้วนะ ไป ฮึบ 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 ฮึบอือหืออีกนิดนึง อีกนิดเดียว เดี๋ยวลองส่งมาอีกรอบนึง ส่งมาอีกรอบนึงฮะ ที่ทุกวันไป ส่งไปส่งไปครับส่งไปครับ ส่งรอบนี้ส่งรอบนี้รอบนี้ ขึ้นได้ไหมได้ไหมนิดนึงนิดเดียวนิดเดียวอีกคือใกล้แล้วใกล้แล้วโอ้โหรู้สึก รู้สึกว่าจะไม่ได้เลยครับผม เต็มที่แล้วฮะ รู้สึกว่ามาสุดทางได้แค่นี้นะครับผม สุดยอดจริงๆครับและนี่ก็คือรถออฟโรดนะครับที่โคตรพ่อโคตรแม่ออฟโรดมากๆเลยนะ ใครที่อยากเล่นคันนี้นะครับก็ลองไปหาดูนะครับผมชื่อว่า ไอ เอ็กซ์ ห้าศูนย์ศูนย์สอง เอ็ม นะครับ ไปกันที่ mod browser นะของตัวเกม SnowRunner นะครับ มีหลายคันมีหลายคันให้เลือกเลยนะครับผม เฮ้ยเหมือนได้ว่ะเหมือนได้ว่ะ คือแบบมันติดก้อนหินนะเวลาเจอก้อนหินแล้วมันลื่นๆไงไม่รู้อะ มันเหมือนรถมันไม่เกาะถนนนะครับ โอ้โหไม่ไม่ไหวละ ลงเขาเลยดีกว่ามา ลงไปเลย วู้ฮู้ เยี่ยฮู <laughs> โอ้ติดต้นไม้ ติดต้นไม้ โอ้ยเดี๋ยวก่อน เรียบร้อย ติดต้นไม้เลยอ่ะโอเคทุกคนวันนี้ก็เล่นให้ดูกันเพียงเท่านี้ละกันนะครับผมก็ถ้าเกิดว่าใครชอบแนวนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กันให้กำลังใจกันสักนิดนึงนะครับผมผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับแล้วก็อยากให้ผมเล่นรถแนวไหนก็เม้นต์บอกกันไว้ได้นะครับผมโอเคครับวันนี้ก็คงจะต้องขอลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe กันไปด้วยนะครับผมที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน See you again ครับบ๊ายบาย